เด็กที่อยู่ข้างแซม สำหรับดาราชายหล่อตลอดกาล แซมยุรนันท์ เขาเคยถ่ายภาพกับหนุ่มคนนี้ที่ทุกคนไม่คาดคิดเลย ว่าเขาจะเติบโตมาเป็นสามีของนางเอกสาวระดับประเทศ แต่ว่าจะเป็นใครนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แน่นอนว่าใครที่ได้ทราบอายุของหนุ่มคนนี้จะต้องอึ้งอย่างมากสำหรับหนุ่มแซมยุรนันท์ หนุ่มสุดเท่ที่ทุกคนนั้นตกหลุมรักมากๆ เขาคนนี้อายุ หกสิบ ปี ไม่น่าเชื่อเลย เพราะว่าเขานั้นยังหน้าตาเหมือนเดิม หนุ่มแซมเขาเป็นบุตรชายของพลโทประยูร หนึ่งในคนสำคัญในเหตุการณ์ สองสี่เจ็ดห้า ปฏิวัติสยาม และคุณเรนู รองนางสาวไทยประจำปี สองสี่เก้าหนึ่ง ด้วยความหล่อเท่และความสูงของเขาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ทำให้ทุกคนชื่นชอบและจับตามองเขาคนนี้กันอย่างมากมาย เพราะว่าเขานั้นเท่มากๆ ซึ่งเขาคนนี้เข้ามาในวงการบันเทิงตั้งแต่ สองห้าสองสี่ จนถึงตอนนี้เขายังคงเป็นดาราในวงการบันเทิงที่ทุกคนนั้นให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และเขาได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ รับตำแหน่งคณะกรรมการบริษัทพานาซี ควบคู่ไปด้วยค่ะปัจจุบันเขาเป็นคุณพ่อที่ลูกๆของเขาเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วล่ะค่ะ แต่ความหล่อของหนุ่มคนนี้ไม่ได้ลดน้อยลงเลยสักนิด และล่าสุดได้มีการแชร์ภาพของหนุ่มแซมในเมื่อก่อนที่หล่อเหลามากๆ ยืนข้างกับเด็กหนุ่มสองคน โดยมีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เท่านั้นไม่พอสาวแพนเค้กนางเอกแถวหน้าของวงการได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าหนุ่มน้อยคนขวามือคือสามีของเธอนั่นเองนั่นก็คือหนุ่มสารวัตรหมี สารวัตรคนเก่งที่ทั้งหล่อเท่และมีความสามารถอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ